ยัง 13,700 ล้านปีก่อน ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อจักรวาลอุบัติขึ้น จากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Big Bang ณ จุดเริ่มต้น พลังงานและสสารทุกอย่างถูกบีบอัดจนมีขนาดเล็กยิ่งกว่าอะตอม เพียงเสี้ยวหนึ่งในล้านของวินาที อนุภาคที่เป็นองค์ประกอบของอะตอมรุ่นแรกกำเนิดขึ้น จักรวาลขยายใหญ่อย่างฉับพลัน จนมีขนาดเป็นล้านล้านเท่าของระบบสุริยะ 3 นาทีต่อมา อุณหภูมิที่ร้อนจัดได้ลดลงเหลือพันล้านองศาเซลเซียส 1 ล้านปีผ่านไป อนุภาคเหล่านี้เกาะเกี่ยวรวมตัวกันเป็นอะตอม หมุนวนก่อตัวเป็นกลุ่มก๊าซและเยื่อกลุ่มขนาดยักษ์ 1,000 ล้านปีหลังปรากฏการณ์บิ๊กแบงสสารเหล่านี้จึงควบรวมเป็นดวงดาวและดาราจักรต่างๆ รวมถึงดาราจักรทางช้างเผือกซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านของเราด้วย ระบบสุริยะของเรากำเนิดขึ้นไกลจากใจกลางทางช้างเผือกประมาณ 4,600 ล้านปีก่อน เมื่อเกิดดวงอาทิตย์ศูนย์กลางของระบบสุริยะ แรงโน้มถ่วงได้ดึงดูดฝุ่นผง เศษหิน และก๊าซรอบๆ รวมกันเป็นกลุ่มก้อน วัตถุเหล่านี้พุ่งชนกันไปมาอย่างรุนแรงซ้ำแล้วซ้ำเล่า มวลก้อนเล็กๆอัดรวมกันจนใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และกลายเป็นโลกเมื่อราว 4,300 ล้านปีก่อน ทว่าโลกที่เกิดใหม่ยังมีสภาพไม่เหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิต เนื่องจากลาวาร้อนระอุปกคลุมไปทั่ว จนเมื่อ 4,000 ล้านปีก่อน โลกเย็นตัวลง ก๊าซที่เกิดจากภูเขาไฟ และการลุกไหม้ของอุกกาบาตก่อให้เกิดชั้นบรรยากาศเป็นครั้งแรก แต่ชั้นบรรยากาศนี้ไม่มีออกซิเจน มีเพียงก๊าซพิษเท่านั้น ไอน้ำจากภูเขาไฟและน้ำแข็งที่เกาะมากับอุกกาบาตควบแน่นและกลั่นตัวเป็นฝนตกสู่แอ่งทั่วพื้นโลก เกิดเป็นมหาสมุทร และน้ำได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตที่เกิดขึ้นในพันล้านปีต่อมา ลึกลงไปในมหาสมุทรยุคแรก น้ำแร่ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุจากใต้พิภพผุดจากปล่องควัน สันนิษฐานว่าชีวิตเริ่มต้นขึ้นที่ปล่องน้ำร้อนนี้ ราว 3,800 ล้านปีก่อน และเกิดสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขนาดจิ๋ววิวัฒนาการขึ้น เป็นเจ้าของบ้านรุ่นแรกของโลก 2,500 ล้านปีก่อน แบคทีเรียบางกลุ่มปรับตัวโดยใช้แสงสังเคราะห์อาหาร ดำรงชีวิตด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และแสงอาทิตย์ แล้วปล่อยของเสียออกมาเป็นออกซิเจน ปรากฏการณ์นี้ทำให้ระดับออกซิเจนเพิ่มขึ้นครั้งใหญ่ และสะสมจนเกิดโอโซนในชั้นบรรยากาศ ซึ่งมีความสำคัญเพราะช่วยกรองรังสีอัลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายจากดวงอาทิตย์ 2,000 ล้านปีก่อน เซลล์แบบใหม่ที่ซับซ้อนเกิดขึ้นจากการรวมตัวของเซลล์ที่เรียบง่าย เซลล์นี้มีแบคทีเรียขนาดเล็กอาศัยอยู่ภายใน ทำหน้าที่ผลิตพลังงานให้กับเซลล์ กลับมาดูที่ภูมิประเทศของโลกกันบ้าง เมื่อ 700 ล้านปีก่อน เกิดปรากฏการณ์ธารน้ำแข็งที่รุนแรงและต่อเนื่องทำให้โลกกลายเป็นลูกบอลหิมะขนาดยักษ์และสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดบนโลกสูญพันธุ์ไป แต่ขณะเดียวกัน การระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟทั่วโลกทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก กลับทำให้โลกอุ่นขึ้น และน้ำแข็งเริ่มละลายลง สภาพอากาศเช่นนี้ช่วยให้สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ที่มีโครงสร้างเรียบง่าย บ้างเป็นวุ้น บ้างรูปร่างเป็นแผ่นจานหรือคล้ายใบไม้ วิวัฒนาการขึ้นในมหาสมุทรเมื่อ 635 ล้านปีก่อน ถัดมาประมาณ 550 ล้านปีก่อน เกิดสิ่งมีชีวิตหลากหลายกระจายตัวไปทั่วมหาสมุทร เรียกว่ายุคแคมเบรียน แต่แล้วยุคนี้ก็จบลงด้วยการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง 50 ล้านปีผ่านไป สัตว์มีกระดูกสันหลังแบบไม่ซับซ้อนถือกำเนิดขึ้น มีรูปร่างหน้าตาคล้ายปลาแต่ไม่ใช่ปลา ช่วงเวลานั้นพื้นดินส่วนมากยังแลดูว่างเปล่า พบเพียงพืชบกขนาดเล็กและเห็ดราเท่านั้น จากนั้นบรรพบุรุษของสัตว์สี่ขาได้วิวัฒนาการขึ้นจากปลา และปรากฏให้เห็นโดยทั่วไปบนบก ประมาณ 385 ล้านปีก่อน เกิดผืนป่ากว้างใหญ่และบึงพรุมากมาย เป็นที่อยู่ของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และยังพบสัตว์เลื้อยคลานที่มีผิวหนังกันน้ำ รวมถึงเหล่าแมลงที่โบยบินในอากาศ ถัดมาเมื่อ 200 ล้านปีก่อน ช่วงเวลาที่สัตว์เลื้อยคลานอย่างไดโนเสาร์ยึดครองแผ่นดิน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรวมถึงพืชดอกชนิดแรกๆ ก็ถือกำเนิดขึ้นด้วย เมื่อไดโนเสาร์สูญพันธุ์ลงราว 66 ล้านปีก่อน หลงเหลือเพียงสัตว์ปีก เช่นค้างคาว รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งบนบกและในน้ำอย่างวาฬค่อยๆเพิ่มจำนวนและความหลากหลายของสายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆ เราได้เดินทางมาถึงจุดที่โลกมีความหลากหลายของระบบนิเวศเกื้อกูลต่อการดำรงชีวิตของสรรพสิ่ง ซึ่งยังคงวิวัฒนาการต่อไป และแล้วการเดินทางของมนุษย์ก็เริ่มต้นขึ้น ราว 6 ล้านปีก่อนในทวีปแอฟริกา บรรพบุรุษมนุษย์ซึ่งเป็นลิงไร้หางได้เริ่มเดินตัวตรง แล้ววิวัฒนาการเป็นมนุษย์ยุคแรก มีชื่อสกุลทางวิทยาศาสตร์ว่า โฮโม โฮโมเซเปียนส์สายพันธุ์ของพวกเราวิวัฒนาการขึ้นเมื่อ 150,000 ปีก่อน และเป็นโฮโมสายพันธุ์เดียวที่ยังคงเหลือรอดในปัจจุบัน เมื่อเทียบกับอายุ 4,600 ล้านปีของโลก เราเป็นเพียงผู้อาศัยใหม่ของบ้านหลังนี้ เราได้อพยพกระจายไปแทบทุกทวีป รู้จักเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และตั้งถิ่นฐานเมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อน เวลาผ่านไปจากชุมชนเล็กๆ ก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ประชากรมนุษย์และเมืองใหญ่กระจายอยู่ทั่วโลก ทรัพยากรถูกนำมาใช้อย่างมหาศาล เราได้ยึดครองและปรับเปลี่ยนระบบนิเวศ ทั้งยังมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ จนเหลือพื้นที่ให้สิ่งมีชีวิตอื่นได้อยู่อาศัยน้อยลงเรื่อยๆ ถึงวันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่า มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด แต่ความท้าทายคือ เราจะสามารถรักษาสมดุล และแบ่งปันพื้นที่ระหว่างเรากับสิ่งมีชีวิตอื่นได้หรือไม่ บนดาวเคราะห์เพียงดวงเดียว ที่เราเรียกว่า บ้าน